Hi, welcome to Decide Your Dream Channel นะคะ Channel ที่จะแนะนำให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาให้กับน้องๆที่กำลังหางานอยู่ตอนนี้ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to อี พี สิบสี่ นะคะ อี พี นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็ประสบการณ์การเป็นลูกเรือของสายการบินอันดับหนึ่งของโลกเนาะว่าเป็นอย่างไร เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เอาไปเป็นไอเดียว่าแบบเออเฮ้ยเราอยากอยู่ในวัฒนธรรมหรือองค์กรแบบนี้หรือไม่นะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ น้องๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพี่นะคะ เรามาฟังกันเลยดีกว่า อาทิตย์ที่แล้วเราพูดถึงเอ่อไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิ คลิปที่แล้วเราพูดถึงการสมัครการเป็นลูกเรือใช่ไหมว่าทำอย่างไรบ้าง น้องๆเป็นยังไงบ้างคะ ฟังแล้วมี inspiration ไหม ถ้ายังก็คือลองมาฟังคลิปนี้กันต่อว่าวัฒนธรรมหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเนาะ ตอนที่พี่เข้าไปอ่ะ เอาตรงๆเลยนะไม่ชินร้องไห้ทุกวัน เพราะว่าเขาจะแบบเหมือนตอนที่เขา train เราเขาก็จะให้เราพูดแบบว่า good morning good morning good morning แบบกับทุกอย่างที่แบบเคลื่อนไหวอ่ะคิดดูสิเข้าไป training ใช่ไหมคะในสี่เดือนนั้นน่ะเขาก็จะบอกว่าแบบเออ you ต้อง greet everything that move แล้วก็มีการร้องร้องเพลงของเหมือนกับถ้าเป็นเป็นคนไทยก็คือเพลงชาติ แต่ว่าของเขาเป็นเพลงประจำสายการบินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะตรวจแบบ grooming ว่าแบบสีเล็บต้องเข้ากับสีปาก แล้วก็ตรวจเล็บตรวจผมตรวจคือทุกวันอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างเครียดแรกๆพี่เครียดสี่เดือนแรกพี่จะเป็นบ้าเออแต่ว่าก็เออเวลาเราเราเราลองมานั่งคิดถึงตอนนี้แล้วก็เรา step back ไปเรารู้สึกว่า เออจริงๆเขาทำก็มีเหตุผลว่าคือสายสายการบินเขาอันดับหนึ่งแล้วเขาไม่อยากจะให้เราออกไปแบบไม่สวยเออเขาอยากจะให้เราออกไปแบบสวยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะเป๊ะแล้วก็tip top มากแล้วก็เออถ้าน้องๆอยากจะเป็นแอร์คือต้องดูแลตัวเองดีมากเป็นสิวก็ไม่ได้ห้ามไปบินพี่เคยเป็นสิวแบบเต็มเขาก็ห้ามบินแล้วก็เออเป็นอะไรล่ะน้ำหนักเกินก็ไม่ได้ต้องอยู่ทำงานที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้าง strict เรื่องการดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะอืมถ้าเทียบกับสายการบินอื่นพี่ว่าใครๆก็บอกว่าสายการบินนี้โหดสุดนะแต่ เอาเข้าจริงอ่ะเหมือนกับน้องๆเชื่อไหมคะว่าตอนไปบินอ่ะพี่เล่าประสบการณ์ตอนไปบินเนาะว่าเอ่อตอนที่เหมือนกับน้องๆบอกว่าเออพี่โนราแต่งตัวออกไปปุ๊บเราก็ต้องไป airport ถูกไหมตอนที่จะไปบินน่ะก็เราก็ไปห้อง briefing room ก่อนในห้อง briefing room ก็จะเป็นลูกเรือของแต่ละ flight ใช่ไหมคะที่จะไปบินเราก็ไป flight เราสมมติว่าไปลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ brief ว่าเออมีผู้โดยสารกี่คนอะไรยังไงนู่นนี่จุกจิก แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเช็คเรื่อง grooming เป็นพิเศษ ถ้าเราทาลิปไม่สวยหรือว่าทาลิปสีแบบเออหน้าซีดเกินเขาก็จะบอกให้เติมกว่าเราจะหลุดออกไปสู่สายตา <laughs> คนบนโลกนี้คือแบบนะ เราก็ต้องทำตัวเองให้เป๊ะด้วย วัฒนธรรมองค์กรก็คือที่ที่ค่อนข้างแบบที่พี่ว่ามันตอนแรก ๆ พี่เห็นว่า tough แต่ว่าตอนนี้พี่มองว่าไม่ tough เรื่อง seniority เขาค่อนข้างเยอะหน่อยเหมือนสมมุติว่าพี่บินมาสิบปี แล้วน้องเพิ่งเข้าบินมาใหม่อย่างเงี้ยน้องก็ถ้าทำอะไรพี่ก็ต้องไกด์น้องถูกไหมเหมือนกับถ้าน้องมาบินพี่ก็ต้องดูแลน้อง แล้วก็ถ้าใครผิดใครถูกอ่ะพี่จะถูกเสมอ พี่มองว่านะนั่นคือวัฒนธรรม แล้วก็ถ้าคนที่บินมานานกว่า เขาก็จะได้เลือก position หรือว่าตำแหน่งที่เขาอยากจะทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกก่อนประมาณนั้นแล้วก็ความ respect ให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็น core value ของบริษัทก็คือเราจะไม่ด่ากันว่าเฮ้ยเธอมันโง่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างให้เกียรติซึ่งกันและกันมาก เพราะว่าการทำงานต่อหน้าคนเยอะๆเหมือนอย่างเช่น ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ย you โค้กที่ cart I ที่จะเสิร์ฟผู้โดยสารเนี่ยหมดคนไปเอาให้ใช่ไหมตอนที่เขายื่นโค้กมาเขาว่าเออ thank you นะอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะทำงานเป็นทีมเวิร์กมากๆ ทุก flight จะมีเป้าหมายว่าเอออย่างเช่นบาง flight หัวหน้า flight ก็จะบอกว่าเออทำยังไงก็ได้ให้แบบมีการดูแลห้องโดยสารให้เหมือน six star cabin ก็คือเหมือนโรงแรมหกดาวอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บขยะทุกชิ้นต้องเช็คห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็จะทำตามเป้าหมายนั้น บางคนก็ไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง service จะไปเน้นเรื่อง safety แต่ที่สำคัญเรื่อง safety นะคะ เราต้องตอบได้ตลอดเวลา เพราะว่าจะมีเหมือนกับจะมีคนมาเช็คเราในบาง flight ว่าแบบเออจะอยู่ดีๆเขาก็เข้ามาถามเราว่าเอออันนี้อยู่ที่ประตูไหนอะไรอยู่ที่ประตูไหน เราต้องทำการบ้านทุกครั้งก่อนไปบิน น้องๆฟังน้องๆอาจจะคิดว่าแบบว่าเฮ้ยมันเครียดนะพี่โนรา มันเครียดแต่ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรล่ะ แต่เวลาเห็นเงินในบัญชีอ่ะมันก็ยิ้มได้ถูกไหมก็ประมาณนั้นเลยค่ะเอ่อเรื่องของเรื่องของ culture เรื่องของวัฒนธรรมเราต้อง respect one another แล้วก็เวลาทำผิดก็แค่ขอโทษอะไม่ต้องแบบหาข้อแก้ตัว เรื่องมันจะจบเร็วมาก แล้วก็ถ้าใครทำอะไรให้เราก็ขอบคุณหรือว่าเวลาเอ่อพี่ว่าสายการบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์อ่ะเขาเขาดีอย่างหนึ่งนะ สมมติว่าเราเป็นผู้โดยสารเราอยู่แบบนี้แสดงว่าเราหนาวเขาก็จะดูแลเราแบบเขาเห็นปุ๊บเขารู้เลยว่าเราต้องการอะไร นั่นคือการ pay attention to the detail ของของลูกเรือสายการบินพี่ แล้วก็เอาใจผู้โดยสารเนี่ยไม่ค่อยปฏิเสธหรอกเออไม่ค่อยปฏิเสธ เพราะฉะนั้นพี่ว่าการเป็นการเป็น ลูกเรือของสายการบินใหญ่ๆอ่ะมันไม่ยาก น้องๆเชื่อไหมสถานการณ์ในการทำงานอ่ะเครื่องออกปุ๊บสองชั่วโมงครึ่งแรกเสิร์ฟถ้า flight สิบชั่วโมงใช่ไหมหลังจากสองชั่วโมงครึ่งเราก็ไปพัก แล้วเราดูแลผู้โดยสารเดินเดินรอบ cabin บ้าง แล้วสองชั่วโมงครึ่งสุดท้ายก็เสิร์ฟเหมือนเดิม แล้วก็เครื่องก็ลง จริงๆมันทำงานเหมือนกันหมดทุก flight เพราะฉะนั้นพี่มองว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่ว่าเราต้องมี personality ที่ดีในการดิวกับผู้โดยสาร แล้วก็เราต้องเอ่อ พี่ว่ามันต้องแบบคือจัดการกับสถานการณ์หน้างานได้ว่ารู้ว่าอันไหนสำคัญกว่า รู้ว่าอันไหนสำคัญเป็นรอง เพราะว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินผู้โดยสารบอร์ดใช่ไหมเวลาปิดประตูอ่ะเออเราปิดประตูยังไม่ได้ถ้าผู้โดยสารยังนั่งไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย detail ต่างๆ เหล่านี้ทำให้เราเป็นคนที่ทำงานได้เร็วขึ้นตอนแรกๆพี่ก็โดนด่าโดนด่าแบบระห่ำมากช่วงหกเดือนแรก แต่หลังจากหกเดือนพี่รู้สึกว่าเออพี่รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าถ้าเราทำผิดเราก็แค่เรียนรู้ไปแล้วก็ขอโทษเขาแล้วเขาก็ให้อภัยส่วนใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้อภัยเพราะว่าไม่มีใครรู้มันทุกเรื่องนะ ทุกคนก็น่ารักเออก็ก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆก็ยังรู้สึกดีนะคะ พี่มีแต่ประสบการณ์ดีๆ เพราะพี่รู้สึกว่าการที่เราทำผิดอ่ะมันเป็นอีก step หนึ่งที่จะทำให้เราเรียนรู้มากขึ้น ประมาณนี้เลยค่ะน้องๆ ใครมีคำถามหรืออยากจะปรึกษาก็ book เข้ามากันแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย